บ่นอนมีแต่น้ำเบิดนี่
อยากที่เราดาอยากเกี่ยวที่เราเดิน
แล้ววันนี้กลับบ่ได้ บ่ได้เอามาสองพื้นมาแต่พื้นเดียว อันตรายรีพี่น้องเอ้ย ไปเลยไปเลย เครื่องของเบิดเลยนำมาไป สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้ากลับมาได้แล้วฝนตก ตั้งแต่เจ็ดแปดโมงตอนแรงจนหมด จนหมดเช้าพี่ ประมาณใกล้สิแจ้งแล้วฮอดห้าโมงหกโมงแล้ว เครื่องของเบิดนำมาไปจนเฮาน่ะ กลับมาได้แล้ว บนอยู่บนนอนมีแต่น้ำเบิดนี่
อยากที่เราดาอยากเกี่ยวที่เราเดิน เสียเครื่องเสียของแล้วบนนี่โอ้ย
เบิดคืน
ทางมองทางเชือ
ทั้งสองคนนี่บ่ได้นอนสามคนบ่ได้นอนเลยแต่ละคนเครื่องเปนี่เปียกเบิดนี่
เกิบแต่
ฝนตกตั้งแต่ประมาณแปดโมงตอนกลางคืนแต่เมื่อวานนี้ฝนตก และเฮาบ่ได้เตรียมไว้เครื่องของนำมา ประมาณ สี่โมงสี่โมงสามโมงตอนเช้านำมาแล้วเฮาเตรียมเครื่องบ่ได้เครื่องเฮาน่ะเบิดนำมาไปแล้วก็มีผ้าซองดวง และเครื่องอื่นๆเบิดเลย <laughs> ว้าพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตนำแบบนี้นะ บ่ได้แล้ว เป็นตาย้านเบิ่งเบิ่งแถวๆนี้นะมองบ่ Deun นะกูบ่ได้แล้ว บ่ทันได้กูเพราะว่านำมาไวอีหลี ย้ายบ่อนใหม่อีกเพราะว่าอยู่พุ่นน่ะอยู่บ่ได้แล้ว เครื่องของก็หลายอย่างแน่เสียมีผ้า และก็มองบ่ทันได้กู้ ว้าย หนาวหนาว ลาบ่ลาบ่เข้าบ้านนี่
บ่ลาบยังไปอีกต่ออีก โอ้ยลาบบ่ได้กินเลย แบบอยู่อันนี้เปียกจ้ะ
ชื่อมันดังทางมาเดาไปตัวนี้
ปูนเพิ่มได้จากตอนตั้งดาวต้นโตไปแล้วเนี่ย ตมทุกอย่าง
บ่คิดบ่พันว่านำสิมาแบบนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะ ฝนตกนะแห้งอยู่ สี่ห้าเทื่อฝนตกเมื่อคืนนี้แล้วก็ ประมาณสามโมงสี่โมงน้ำบัดมาบ่ทันได้เก็บซ้ำเครื่อง ละลายอยู่เสียเนาะ
ได้เกิด พอบ้างละช่องช่องหน่วย เสื้อมองเนาะ
แม่น
แล้วพอบ้างเฮ็ดเฮ็ดกินตอนเช้านี่บ่มีจำนี่
<laughs> บ่มีเลย
ทุกแล้วนี่
ผ้านี่ดวงหนึงก็บ่มีคันทาได้อาหาร เฮาสามคนคิดว่านำมา บ่ได้แห้งบัดมานำน่ะบ่ฮอด สองนาทีสามนาทีนำมาไวลีนำเข้าแวบแล้วเก็บเครื่องบ่ทัน แล้วสิได้มองในพาน่ะปะแล้วกูบ่ทันซ้ำ แล้วก็มีละลายเครื่องอยู่ประมาณ เครื่องฮอดสามสี่อย่างพุ่นเชีย
เดือด เอาแล้วพอแล้วพวก
แล้ววันนี้กลับบ่ได้ ยังยากเขาอ่ะ คิดแล้ว
ยาก เออมาแล้ว
ใช่เกิดมาเห็นนะโบ
บ่เห็น เกิบเฮามีตัวเดียว
มีแต่ยังเรือข้างเดียวนี่เกิบนี่ และเกิบคู่เฮานะเกิบผู้ชายเฮาเอาไปเบิดแล้วเลย
ใช่ข้างเดียวนี่แหละ
<laughs> เฮาแค่แน่มาซองคู่นี่ คู่หนึ่งน่ะนำมาไปแล้วเพราะว่าบ่ทันเก็บ กลางห้วยได้นอน ลงไปเบิ่งน้ำก่อน ยานปลาขึ้น เก็บเครื่องได้เก็บของบางทีนะจะได้กลับบ้านเพราะว่าอยู่ต่อไปได้แล้ว ทั้งหนาวและเครื่องของมา เชียเบิด เชียเครื่องอะไรกับเครื่องน่ะเปียก และหลายๆอย่างขาดแล้วเพราะว่าผ้าซองดวงกันนำมาไปแล้วต้องได้กลับบ้านเพราะว่า อยู่บ่ได้ เมื่อวานเราใส่มองแต่แค่นี้แหละใส่มองกับโบ แล้วกูบ่ได้แล้วเพราะว่าน้ำแห้งต้องได้ปะ ลงบ่ได้ ถ้าลงได้ก็บางทีหน้าเก็บบ่ได้แล้วนำมาไปแล้วมอง หาปลาก็บ่เห็นจำเพราะว่าน้ำยังไหลแห้งอยู่ ทำอิดว่าสินอนสองมือเพราะว่า <laughs> เครื่องของเพิ่นนำมาไปแล้วสรุปว่าเครื่องเบา Deun น่ะ เสื้อกันพ่นกับนำมาไปแล้วก็ผ้าดวงหนึ่งแล้วก็เกิบ หนึ่งคู่ และเครื่องนายพรานแล้วก็เครื่องบาวโวก็หลายอย่างอยู่เริ่มคอยแล้วบ่อยากแห้งเมื่อคืนนี้แถวๆนี้น้ำเบิดเต็มเลยแถวนี้นี่น้ำเดี๋ยวนี้กำลังลงแล้วน้ำ แล้วจังน้อยบางทีได้กลับบ้าน เพราะว่าข้ามได้แล้ว ใครนี่พอเป่าแยงคืน <laughs> คิดว่าน้ำมาไปแล้วบัดน้ำลงยังยังคือเก่ายังได้คือเก่า ยังแต่ผ้ากับ เสื้อกันพ่นยังบ่ได้ ยังบ่พอซ้ำ น้ำลง เริ่มลงลงถอยถอยลงถอยลงแล้ว ใช่ เออไปใจแล้วป้องไอ้แล้วก็ไม่ก็คือ หาเห็นเกิบ <laughs> นี่เกิบคู่หนึ่งแล้ว ใช่เกิบ แล้ววันนี้บ่ได้ <laughs> อืม ได้หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าอย่างแล้ว ยังแต่เสื้อเสื้อกันฝนบ่ได้พอ และเกิบยังได้แต่เบื้องนี้ เบื้องหนึ่งจักไปใส่แล้วหาเวน น้ำเริ่มลงแล้วเมื่อคืนนี้ป้อน้ำแห้งเลย ข้าวสุกเรียบร้อยแล้วจะได้กินข้าวบัดนี้ คิดว่าสร้างเฮือสิอดข้าวเนาะอดบ่ได้เนาะ
โอ้ยอดบ่ได้แล้ว ปั่นแต่เช้าบ่เคยปั่น
ต้มน้ำกาแฟอีกหน่อยกินกาแฟ
เอ้ากำลังฮ้อนแล้วได้นำเลย
ฮ้อนได้บ่
อืม
อืม
เอาไป เพิ่มเพิ่มเทศอ่ะ
มื้อนี้ถ้าฝนเซาตก เฮาสินอนอีกหนึ่งคืนคันถ้าฝน ยังตกแห้ง น่าจะได้กลับบ้านเพราะว่าเครื่องหลายอย่างมันเปียกเบิด และผ้าก็เสีย เครื่องหลายๆเบิดนำมาไปแล้วก็เสียเบิดเพราะว่าเฮาอยู่บ่ได้แล้ว คันถ้าฝน เซาตกบางทีน่าจะย้ายบ่อนอีกไปหาปลาอีกเพราะว่าห้วยตัวนี้น้ำแห้งและย่านปลาขึ้น บางทีสิหาบ่อนใหม่อีกเพราะว่าอยู่นี่น่ะอยู่บ่ได้แล้วคันถ้าเฮากลับได้หรือจังหน่อยกินข้าวกินน้ำแล้วสิ สิย้ายไปพุ่นเลยพี่น้อง <laughs> อโบไปยามมองเพิ่นได้ปลาคอกังตัวหนึ่งมองนะขาดเบิดแล้วเว้า เอาบ่ได้แล้วปะบ่ได้เพราะว่ากู้ก็ยังบ่ได้อยู่ น้ำเช้าหรือว่าตอนกลางคืนน้ำแห้ง ต้องได้ปะมอง ทำมิดนะเฮาว่าสิกู้บัดน้ำแห้งเสี่ยงแน่ คันถ้าสามารถเฮาลงได้บางทียันบ่รอดเพราะว่าน้ำแห้งบางทีอันตรายต่อเฮา นั่นได้นอนเมื่อคืนนี้หนาวบ่หรือหรือนอนบ่หลับ ฝนตก
นาว
หนาว ต่างกันกับนอนกับผู้สาวเนาะอุ่นเนาะ
นอนกับสาวอุ่นใจ
บ่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ สอดแจ้งเลยฝนตกนะตั้งแต่เบา Deun ปิดคลิปตั้งแต่หัวแรงกินข้าวกินน้ำแล้วปิดคลิป แต่ละคนน่ะ พากันปบพล เฮาก็บ่ทันได้ถ่ายไว้เพราะว่า พาเลื่อมแน่นึงมากับฝนตกแฮง แล้วก็หนาว บ่ได้จับกองเลย เลยสามคนน่ะนอนบ่หลับเมื่อคืนนี้ฝนตก แล้วบางทีกินข้าวกินน้ำแล้วน่าสิย้ายบ่อนอีกเพราะว่าอยู่บ่ได้แล้วเสียดายมีดนะ ผ้านางงามๆบัดนำมาไปซองดวงเกียมสิย้ายบ่อนแล้วเพราะว่าอยู่บ่ได้แล้ว คิดว่าสนุกบ่เข้าป่าเครื่องของกระเปียกเบิดนี่เห็นบ่ลายมัน ลำบากลำบากพี่น้องอยู่ป่านี่เครื่องกระเปียกมันยังกระเปียกเบิดมันยังกระเชีย มาเด้อไปที่อยากเข้าป่านำ คิดว่าสบายคิดว่า ม่วนได้เข้าป่าลำบากอีหลี ยามฝนตกนี่ หาหอกหาหนูหาหยังก็บ่ได้ เครื่องกระเบิดนี่ อยู่เฮือนน่ะมีหมอนมีผ้าห่ม นอนนะครับ อยู่ป่านี่ลำบากบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้เอามาสองพื้นมาแต่พื้นเดียว เปียกเครื่อง <laughs> เครื่องเปียก แกงเห็ดปวก ว่าสิกินปลาก็บ่ได้ ปลาข้าวกลางก็บ่ได้แกงแต่เห็ด ปั้นข้าวสองคำสามคำก็ สิออกมื้อได้บัดนี้ ไปย้ายบ่อนใหม่อีก อยู่บ่ได้แล้วบัดนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า กินผู้ละสองคำสามคำสิย้ายบ่อนเพราะว่าอยู่นี่นะอยู่บ่ได้แล้ว
ตอนเช้ามื้อนี้แน่นอนกินเห็ดบวกอะไรแล้วบ่มีอาหาร
อืม อืมเห็ดปวกเห็ดปวก
ไปล่าสัตว์ก็บ่มีเลยกระหอกกระแตก็บ่มีบ่ไปเจอทำ
มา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 นี่ นอนคักโยมคืนนี้นะ
โอ้ย
นอนบ่หลับ
มันได้
<laughs>
<laughs> ห่มก็เปื้อกหมดแล้ว
เปียกเบิดเครื่องคองก็ได้ อืมนี่เด้อ ลองเห็ดปวกก่อนอืม อืมอืม แซ่บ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  กินข้าวเรียบร้อยแล้ววันนี้จะได้กลับบ้านแล้ว หรือว่าไปย้ายบ่อนใหม่ ไปหาปลาอีกบัดนี้ หากินปลาหากินสัตว์ใหม่อีกบ่อยู่บ่นี้ กินแซ่บได้หอยนี่ ถ้าได้เป็นโลสองโลกินกับตำบักหุ่ง หรือว่าปิ้งนกปิ้งไก่แซ่บ ช่วงนี้หอยออกยังบ่ได้หลาย ประมาณฤดูเดือนเก้าเดือนสิบหอยออกหากินน่ะหลายอยู่ เมื่อคืนนี้ว่าสิออกไปการไปบ่ได้เพราะว่าฝน ตกตลอดจนชอดแจ้ง และสามคนนอนบ่หลับ ย้ายบ่อนใหม่อีก ย้ายบ่อนเทิงๆ สิหากินปลา บางทีสิลงหาปลาไหลไก่ นำอยู่ห้วยนะนำไหลแห้ง บางทีน่าจะได้กินปลาไหลไก่อีก ย้ายจุดที่สอง อยู่เทิงๆน่ะบ่ได้ ย้ายมาอยู่ลุ่มอีก ย้ายบ่อนใหม่อีกเพราะว่าอยู่พุ่นน่ะบ่มาน เพราะว่าต้องไปเรื่อยๆหากินก็แบบนี้อยู่แต่บ่อนเก่านะบ่ได้ และบางทีโซกเฮาสิหาบ่อนใหม่บางทีได้กินสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์น้อยก็ได้ โอเคพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชม เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเออ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคน ขอให้เดินขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย <laughs>